ไปเวียดนามเนี่ยไป ในนามอยู่ในขคท ปีหนึ่งหนึ่ง
ตอนไปเวียดนามในตำแหน่งมีไหมครับตอนนั้น
เอ่อตำแหน่ง
ชื่อตำแหน่งนะครับ
หัวหน้านายทหารซักถาม
หัวหน้านายทหารซักถาม
อันนี้ซักถามมีหน่วยของเวียดนามเข้ามาร่วมเราด้วย
อ๋อครับ
คืออยู่ขคทเนี่ย จะเรียกว่า นานนานมากนะ พยายามรวบ
ครับ
ข้าราชการในขคทนะ
ครับ
ผมก็เลยจัดเลี้ยงที่บ้านผมเนี่ยนะ เอาพวกขคททั้งหมด
ครับ
มาจัดเลี้ยงที่นี่
ครับ
แล้วเราก็ตั้งเป็นกลุ่ม
ครับ
เป็น เป็นชมรมเรารักขคท
ครับ
เกษียณ ในตำแหน่งสุดท้ายก็คือ ไปอยู่ในกรมน ทัพภาคหนึ่งกรมน เพราะว่า เป็นพันเอกแล้วในตำแหน่ง ฝ่ายเสประจำผู้บังคับบัญชา ส่วนตอนไปเวียดนามก็ตำแหน่งแค่จ่าสิบเอก เป็นจ่าสิบเอกนะครับ ไปไปในนาม นายติดซักถาม นายติดซักถามประจำ ขกทสนับสนุนกองพลเสือดำ สัก ปีประมาณ สองห้าหนึ่งสอง ผู้บังคับบัญชาก็ส่งไป เวียดนามเป็นรุ่นเสือดำกองพลเสือดำรุ่นที่สอง นะ เป็นผลัดสองนะครับสมัยนั้น พลตรี สวัสดิ์มักการุณเป็นผบ.กองพล ผมก็ไปในฐานะ นายสิบซักถาม พรวทบยังบอกไปว่า หน่วยข่าวกรองทางทหารเนี่ยมีค่ามาก ไม่อยากให้มีการสูญเสีย และก็ เป็นผู้ที่ได้รับการศึกษา ด้านการข่าวมา และก็ปฏิบัติการข่าวได้ดี
เริ่มต้นจากนายสิบสื่อสาร พอเป็นนายสิบสื่อสารก็ปรับมาเป็น นายทหารการข่าว
ครับ
ก็หลงใต้ตลอดสิบห้าปี
แล้วตอนที่อยู่ขกทตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งอะไรครับ
นายสิบสักถาม
ในจิตสักถาม
ครับ ในใน
พอพอ
ในอยู่เบเกต
ครับ อะไรนะเบเกต
ในในเบเกตนั้นก็อยู่เป็นเป็นค่ายใหญ่
เบเกต อืม เป็นค่ายใหญ่
สำหรับ ป้องกันค่าย หลวมนอกที่จะเข้าตีไซงอนแต่มันนายสิบทหารสื่อสาร
ในสิทธิทหารสื่อสาร
ครับ แคมป์ทหารนะค่ายของเรานะ
ครับ
ค่ายเบเกตเขาเราจะวางกับระเบิดไว้หมด
ครับ
กี่ชั้นกี่ชั้นระเบิดระเบิดหมด แล้วมีผมจำเป็นจะต้อง ขี้เมาอ่ะ
อ๋อครับครับ
จำเป็นที่ต้องไปทำงานชิ้นหนึ่งในนั้นอ่ะ
ครับ
กับระเบิดมันมันโผล่ไงเนี่ย
ครับ
ทหารช่างเรานี่มือหนึ่งจริง
ครับก็
โอ้ยาก
การระเบิดหนาแน่น
โอ้โห เสร็จทุกคืนเลยเราเกิดสอบไปพวกเอ้ยกงอ่ะ
ครับ
มันเก่งอยู่แล้วเราเก่งกว่า
ครับก็เขาก็พยายามแทรกซึมเข้ามา
เออมันมันเก่งเพียงเดี๋ยวมันไม่ใส่เสื้อผ้ามันไม่นุ่งกางเกงคืออะไร
ครับ
นุ่งผ้าเดียวพอปิดกระเจียวนี่หน่อยเดียวนะนะ คือคลานก็ปล่อย นั่นความสามารถ
พันโทสวัสดิ์เหมวิเชียรครับจบจากนักเรียนนายสิบปีสองห้าศูนย์ห้าเหล่าทหารราบ ตอนนั้นทหารราบยังอยู่ที่ลพบุรี และผมพอบรรจุครั้งแรกเป็นสิบตรีก็ย้ายไปอยู่
อืม
ครั้งแรกที่ค่ายเสนารงค์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ครับ
ผมทำงานอยู่ที่นั่นหกปี แล้วผมก็ย้ายเข้ามาขกทเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบสอง ช่วงนั้นขกทยังอยู่ที่กระทรวงกลาโหม ซึ่งเป็นหน่วยหนึ่งเขาเรียกว่าหน่วยบริการข่าวกรองของกรมข่าว
ครับ
นะครับ
ครับ
อยู่มาผมก็ สักพักหนึ่งปี หนึ่งสามหนึ่งสี่ย้ายมาอยู่เกตโกมลนะนะเขาแยกตั้งเป็นหน่วยข่าวกรองทางทหาร
ครับ
ครับอยู่เกตโกมล แล้วผมก็ประมาณนั้นผมเป็นสิบเอก แล้วก็เขาส่งไปอยู่หล่มสักเพชรบูรณ์บกผสมสามเก้าสี่ ไปอยู่ได้หกเจ็ดเดือน ผมก็ได้รับการจุไปเวียดนาม
ครับ
ผมไปเมื่อปีสองห้าหนึ่งสี่
ครับ
หนึ่งปีกับสองห้าหนึ่งห้า
ครับ ตอนนั้นไปทำหน้าที่อะไรครับ
ครับ พนักงานวิทยุโทรเลขครับ
ครับ
ครับ พนักงานหน่วยพิไอ้รอหนึ่ง รอหนึ่งพลอสผัดสามส่วนสองผัดสุดท้าย
แล้วก็มีมีมีทหารไทยไปอยู่ตรงหน่วยนั้นเยอะไหมครับ
ผมอยู่ในค่ายใบแขกครับ
ในเบแคท
ครับพอดีจังหวะที่ผมติดคอข่าวไปทางก็ผู้บังคับกองพันเขาเห็นว่ามาจากกรมข่าวตอนนั้นยังไม่ติดขอทอนะครับติด
ครับ
ขวเขาบอกถามว่าพิมพ์ดีดได้ไหมบอกได้ครับผมพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเขาไม่ให้ผมไม่ต้องผมไม่ต้องไปอยู่กองร้อยปืนเล็กให้อยู่ร้อยบริการเพราะผมให้พิมพ์หนังสือ
ครับ
ทำสมุดคู่มือผู้ไปเวียดนามผมพอกลับจากเวียดนามแล้ว ปีหนึ่งหกผมได้ยศจ่าแล้วก็กองทัพภาคสี่เขาเปิดเอ่อขอก็ไอหน่วยข่าวกรองสนับสนุนกองทัพภาคสี่ผมก็คนหนึ่งที่ได้รับบรรจุให้ไปทำงานที่ทัพภาคสี่
ครับ ครับ
เป็นชุดซักถามก็ไปทำงานอยู่ทัพภาคสี่แปดปีนะไปซักถามเข้าข้าวแผนแถวตอนนั้นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็แถวพิปูนยางค้อมนาสัญญาอะไรแบบนั้น
อืม ครับ
อยู่แปดปี